ฉันเป็นเพียงชายคน
แล้วชายคนหนึ่งคือชายคนไหนในเมื่อมีผู้ต้องสงสัยว่าแอบชอบเธอถึงเจ็ดคน หนึ่ง หนุ่มนักกีฬาสายกล้ามที่คิดว่าตัวเองเป็นบอดี้การ์ด
อย่าเหนื่อยเลย ให้เราช่วยดีกว่า
สอง หนุ่มไฮโซโรแมนติกจดจำได้ทุกรายละเอียด
อย่าให้เรารู้เลยว่าเธอชอบอะไร เพราะถ้าเรารู้เราก็อดหามาให้เธอไม่ได้
สาม หนุ่มนักดนตรีที่ชอบเรียกผู้หญิงทุกคนว่า
ที่รัก
พอแล้วมั้ง สี่ หนุ่มลูกพี่ลูกน้องสายฮา
ทศกัณฐ์กับนางสีดาเขาเป็นพ่อลูกกัน แล้วเขารักกันได้ด้วยอ่ะ โคตรเจ๋งเลยว่ะ
ห้า หนุ่มเดือนมหาลัยตัวท็อป perfect ทุกกระเบียดนิ้ว
ใครๆก็บอกนะว่าเราเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในมหาลัยอะเธอเป็นคนแรกที่เรายอมเปิดเผยมุมโง่ให้เห็น
หก หนุ่มติดใจดี
ไง
แต่ปากหมาอันดับหนึ่งและเจ็ด หนุ่มเน็ตไอดอลรุ่นน้องขี้อ้อน
ให้ผมนอนตักพี่ห้านาทีอะแล้วผมจะทำให้พี่ทุกอย่างเลยโอเคปะ?